พี่พรพี่สมพรบอกว่าต้อง
หน่อยไหม
วางโทรศัพท์ไว้เฉยๆแล้วแต่ใครจะคุยอะไรนะคะ นี่ เอาแกลองเลยเชิญชม สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ จะมาถ่ายภาพเพื่อนๆที่มาพบปะกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ
เอา
จ้าค่ะ
แต่ก่อนนะ
แจ๋ว
หนังพ่อใหญ่ที่มันจะให้เองรอบให้ฮัดเพลงกุหลาบกับแกเป็นเพลงไง ฉันก็โอไม่ได้สักที
สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ จะมาถ่ายภาพเพื่อนๆที่มาพบปะกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ
โอไม่ได้เลยไม่ได้
เขาอยู่ในเมืองเขาแซว ว่าฉันอยากมาฉันอยากมา
ลองเพลง
ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ
ไปหลุมหัวเพลงนะ
ไลฟ์สดอยากออกไลฟ์สดปิวเลยจัดให้ ยายปิวบอกเอาได้อยากไลฟ์สดใช่ไหมยายปิวเปิดให้ค่ะเลยเปิดให้นะคะคุณพรค่ะ
โอไม่ได้เลยไม่ได้
อาจารย์นะกำลังสนุก ใช่ค่ะคุณพรรุ่นเดียวกันค่ะ รุ่นป.1ค่ะค่ะ
แต่ก่อนนะ
แจ๋ว
หนังพ่อใหญ่ที่มันจะให้เองรอบให้ฮัดเพลงกุหลาบกับแกเป็นเพลงไง ฉันก็โอไม่ได้สักที
เออ
นั่นแหละเอาวงวันนี่เลย
เขาอยู่ในเมืองเขาแซว ว่าฉันอยากมาฉันอยากมา
ลองเพลง
ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือบรรยากาศค่ะบรรยากาศของเพื่อนรุ่นป.1นะคะรุ่นป.1มาทักทายกันนะคะเพื่อนๆค่ะรุ่นป.1ค่ะ เพื่อนบอกว่าอยากออกเขาอยู่ในเมืองเขาแซว ว่าฉันอยากมาฉันอยากมา
ลองเพลง
ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ ค่ะคุณพรขอบคุณคุณพรค่ะค่ะก็สนุกสนานอันนี้กลับไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะกลับไปแล้ว 4-5 คนค่ะกลับไปแล้ว 4-5 คนค่ะพอเริ่มกันตั้งแต่
เสียงดีเลย
อันนี้เพื่อนร้องเพลงโคราชนะคะ
เล่นมันกินเล็ม กิน เลีย กระเตะตาม
เกือบครบแล้วเกือบครบ
ละน้อ มือใดสิพ่อ60,000 นาที
อันนี้เสียงชัยชมนะคะ สตรีมคนเก่ง
สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีสิไปต่อหรือสิพ่อสำนีต่อต่อต่อ
ต้นไม้ดีด้วย
เก่งจังเลย มาดูค่ะ เขาอยากออกถ่ายทอดสดค่ะ เพื่อนๆอยากออกถ่ายทอดสดยายปิ๋วก็เลยจัดให้
เฮ็ดไทยเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไทยเฮ็ด เอามาหนึ่งจิ้มแจ่วแซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บอารมณ์ดอกเด้อผัวไรนุชงจะตามใจดอกเด้อพี่เด้อ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของการรวมเพื่อนนะคะค่ะ เพื่อนๆทุกคนยินดีออกกล้องนะคะ Facebook ยินดี
มันยากตรง
โอ้ลูกคอเนี่ยมันโอ้ยาก
แล้วพอลองแล้วลองได้
มันยากตรง โอ้ลูกคอเนี่ยมันโอ้ยาก
แล้วพอลองแล้วลองได้
สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ จะมาถ่ายภาพเพื่อนๆที่มาพบปะกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ เพื่อนๆป.1ค่ะ
หนังสือเพลงแม่ตอนจะตายน่ะก็หายหมด
เสียงใสเลยเนาะ
ใช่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 
ใสขึ้น
ค่ะค่ะ เพื่อนป.1ค่ะ เพื่อนป.1ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เพื่อน
ค่ะคุณพ่อตอนนี้เพื่อนเพื่อนป.1ค่ะ เพื่อนเพื่อนป.1เพื่อนเพื่อนป.1มารวมรุ่นกันค่ะมารวม
กันอย่างนี้
สู้สบายนี่นะ
ทำเองเลยอย่าไปให้เขาครับ
อย่าให้ครับ บอกว่าไม่ต้องครับเลย
ปลาทูนั่นแหละ
บ้านอยู่ไหน
อาจารย์นะกำลังสนุก
ไม่
ใช่ค่ะคุณพรรุ่นเดียวกันค่ะ
มันไม่ใช่แม่บอกมันไม่ใช่
รุ่นป.1ค่ะ ออกกล้องค่ะยินดีออกกล้องค่ะ เออ
แนวเขาเป็นเพลง
พูด
แอบดูเขาคุยกันเก่ง
ใหม่ดีด้วย
หรือสิพ่อสำนีสิไปต่อหรือสิพ่อสำนีต่อต่อต่อ
เก่งจังเลย
โอ้ละเด้อ
แกรอดได้นะ
ไปเฝ้ารอ60,000 นาทีโอ้โหโอ้โหโอ้ละเนาะ ปายาล่วงกิน เขายังซื้อกินไหลเงินทองน้องที่ให้ อารมณ์ดอกเด้อผัวไรนุชงจะตามใจดอกเด้อพี่เด้อ
ออกกล้องค่ะยินดีออกกล้องค่ะ เออ
แนวเขาเป็นเพลง
พูด
แอบดูเขาคุยกัน
อารมณ์ดอกเด้อผัวไรนุชงจะตามใจดอกเด้อพี่เ
ไปขับรถเองเลยดิ
เดี๋ยวก็ฟื้น
ครับนะใหญ่ครับนะ
ใคร คนจะร้องเพลงให้ฟังสองสามฟันฟันฟันว่าสีสร้างไว้ได้ทำทุกมากมายรวมทางสร้างสรรค์
นี่เป็นเพื่อนป.1ค่ะ เพื่อนป.1กันค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ยายปิ๋วยังไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์นะคะ ค่ะขอบคุณมากไลฟ์สดอยากออกไลฟ์สดปิ๋วเลยจัดให้ ยายปิ๋วบอกเอาได้อยากไลฟ์สดใช่ไหมยายปิ๋วเปิดให้ค่ะเลยเปิดให้นะคะ คุณพรค่ะ
เราแก
ครับเองนะ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นเลย ให้แกนอนไปเถอะ
ใหม่นะคะ
กัน ซอยซอยดันคลิปคอยได้บ่ ทำคลิปไปหัวใจคอยท้อ
เขาอยู่ในเมืองเขาแซวแซว ว่าฉันอยากมาฉันอยากมา
ลองเพลง
ค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะรุ่นเดียวกันค่ะ
เอาบ่
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ เพื่อนๆป.1คุยกันนะคะ
เราเสนอแต่ชีวิตจริง ทำ
ต้นไม้ดีด้วย
หรือสิพ่อสำนีสิไปต่อหรือสิพ่อสำนีต่อต่อต่อ
เก่งจังเลย ใหม่นะคะ
กันซอยซอยดันคลิปคอยได้บ่ ทำคลิปไปหัวใจคอยท้อ ปายาล่วงกิน เขายังซื้อกินไหลเงินทองน้องที่ให้
อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศค่ะ เพื่อนๆป.1คุยกันนะคะ
เราเสนอแต่ชีวิตจริง ทำโอ
นั่น ได้จนเนาะ
ใช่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  ไลฟ์สดอยากออกไลฟ์สดปิวเลยจัดให้ ยายปิวบอกเอาได้อยากไลฟ์สดใช่ไหมยายปิวเปิดให้ค่ะเลยเปิดให้นะคะ คุณพรค่ะ
แซ่บได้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 
เก่งเลยตัวเองนะเก่งเนาะ
ไม่คิดว่าเพื่อน
เขาเรียกว่ามัน5 โมงเช้าอะค่ะ5 โมงเช้าค่ะค่ะ วันนี้เพื่อนๆอยากมาเล่นบ้านยายปิ๋วค่ะค่ะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่แวะมาค่ะคุณพรขอบคุณคุณพรค่ะค่ะก็สนุกสนานอันนี้กลับไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะกลับไปแล้ว 4-5 คนค่ะกลับไปแล้ว 4-5 คนค่ะพอเริ่มกันตั้งแต่ เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะอันนี้คือบรรยากาศของการรวมเพื่อนนะคะค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีออกกล้องนะคะ Facebook ยินดี
การอย่างนี้
สู้สบายนี่นะ
ขับรถเองเลยอย่าไปให้เขาครับ
อย่าให้ครับ บอกว่าไม่ต้องครับเลย
ปลาทูนั่นแหละ
บ้านอยู่ไหน
อยากมาโดยนางมนตานภัสบอกว่าอยากไปด้วยจังเลยไม่ใช่เพื่อนเธอหรอกเป็นเพื่อนเราแต่อยากมา
มาวะ
จะเข้ามาลงป.1ค่ะ
เยี่ยวเต็ม
เพื่อน
ค่ะรุ่นป.1ค่ะ
มันมีลูกเอื้อน
อีก
ตอนท้ายอ่ะตอนโอขึ้นต้นน่ะได้แต่
4-5 เดือนมีเวลาอยู่
แต่ลงท้ายแล้ว
ตอนที่ สอนมาลองได้แค่3ก้อนเอง
นึกโดนเอาน่ะ
โอเค
ไม่
นั่นแหละค่ะอาจารย์
ถ้าโอได้น่ะถ้าโอได้นะมันจะนึกโดนได้เลย
นั่น
ไอเนี่ย
เดี๋ยวสมอนช่วย
ลอง
มาดูค่ะเขาอยากออกถ่ายทอดสดค่ะเพื่อนๆอยากออกถ่ายทอดสดยายปิ๋วก็เลยจัดให้ <laughs> ไลฟ์สดอยากออกไลฟ์สดปิ๋วเลยจัดให้ ยายปิ๋วบอกเอาได้อยากไลฟ์สดใช่ไหมยายปิ๋วเปิดให้ค่ะเลยเปิดให้นะคะคุณพรค่ะ